สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแม่เบลแล้วนะคะ วันนี้แม่เบลก็จะมาทำส้มตำตีนไก่กินเองค่ะ นี่นะคะ พอทำกินเองตีนไก่ก็จะเยอะประมาณนี้ ครกนี่คือตำไม่ไม่พอเลยนะคะ ต้องตำใส่ในกะละมังเอา ตามเครื่องในครกเสร็จแล้วก็มาเทใส่ในกะละมัง แล้วค่อยตำในกะละมังเอา อ้าว ตังก็ตำไม่ได้อีก งั้นเอาแบบนี้ละกัน โคเล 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 โคเลเข้าไป เอาโคเล โคเลให้มันเข้ากันก็พอ นี่นะคะ แล้วกะละมังนี้ก็คือแม่เบลกินคนเดียวเลยนะคะ ไม่มีใครกินด้วย เขากินตีนไก่ไม่เป็น ส่วนส้มตำพอได้อยู่ ถ้าจะมีใครกินด้วยก็คือมีพ่อปู่คนเดียว แต่แกก็กินไม่เยอะ กินชิ้นสองชิ้น แล้วดูผักในจานนะคะ ก็คือน่าสงสารมากเลย ไม่มีอะไร มีแต่ผักชีใบเลื่อยสองสามใบ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ มากินด้วยกันนะ